สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำวีลแชร์แบรนด์ TAVEL รุ่น FIC-211H โครงสร้างเหล็ก แข็งแรงทนทาน พับเก็บได้ พกพาสะดวก เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ โดยรุ่นนี้นะคะ สามารถใช้ได้ทั้งในบ้าน นอกบ้าน ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้สูงอายุ ผู้ป่วย หรือผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเดินค่ะ และมีฟังก์ชันต่างๆ ที่สามารถอำนวยความสะดวกสบายให้กับผู้ดูแลและผู้ที่ใช้งาน พร้อมบริการจัดส่งทั่วไทยค่ะ รถเข็นรุ่นนี้นะคะ โครงสร้างผลิตจากเหล็กชุบโครเมียม แข็งแรงทนทาน ให้ความมั่นคงในการใช้งาน มาพร้อมกับเบรกมือและเบรกล้อ วงล้อสำหรับผู้ป่วยเข็นจับถนัดมือ ตัวเบาะวัสดุ PVC กันน้ำทำความสะอาดง่าย ยืดหยุ่นและคืนตัวได้ดีค่ะ พนักวางแขนหุ้มด้วย PVC ให้สัมผัสที่นุ่มนวล ในส่วนของที่วางเท้านะคะ ก็สามารถพับเก็บได้ค่ะ ในส่วนของพนักพิงด้านหลังรถจะมีกระเป๋าเก็บของมาพร้อมกับคู่มือการใช้งานของรถเข็น และอุปกรณ์สำหรับการประกอบรถเข็นค่ะ รุ่นนี้นะคะสามารถรองรับน้ำหนักผู้ใช้ได้ถึง 100 กิโลกรัมเลยค่ะ เบาะกว้าง นั่งสบาย ที่สำคัญของแท้ต้องมีแบรนด์ TAVEL ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรถเข็นรุ่นนี้ค่ะ ฟังก์ชันครบกันเลยทีเดียวใช่ไหมล่ะคะสำหรับผู้ที่ชมวิดีโอนี้อยู่นะคะ แล้วกำลังมองหารถเข็นให้กับผู้ป่วย หรือผู้สูงอายุทางบ้านนะคะ สามารถเข้ามาทดลองใช้สินค้าได้ที่โชว์รูมของเราค่ะ ทางเรามีอีกหลากหลายรุ่นให้ลูกค้าได้เลือกชมกันเลยนะคะ